วัสดีค่ะ นันทนีเจษฎาชัยยุทธ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความคุ้มครอง ส่วนงานไร้รัฐไร้สัญชาติ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยสหประชาชาติ ประจำประเทศไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนามค่ะ เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายของบทนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือโครงการของ UNHCR ที่ชื่อ Ibelong เพื่อยุติภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติให้ได้ภายใน สิบ ปีค่ะ แนวคิดพื้นฐานของโครงการนี้ก็คือ หลักการที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิในการถือสัญชาติ คนทุกคนมีสิทธิที่จะพูดอย่างภาคภูมิใจว่า ฉันเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ หรือในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า I belong นั่นเองค่ะ ที่มาของโครงการ Ibelong เกิดขึ้นในปีพศสองห้าห้าหก ค่ะ โดย UNHCR ได้ทำการเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ แสดงเจตจำนงที่จะจัดการกับปัญหาความไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศของตนให้หมดไปภายในระยะเวลา สิบ ปี นอกจากนี้ยังได้มีการหารือกับรัฐ ภาคประชาสังคม และองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการสากล เพื่อยุติภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ ขึ้นมาทั้งหมด สิบ แผนปฏิบัติการ โดยมีหลักการสี่เสาที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้เป็นพื้นฐาน โดยแผนปฏิบัติการดังกล่าวมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง แก้ไขสถานการณ์ภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติที่มีอยู่ สอง ประกันว่าจะไม่มีเด็กเกิดมาโดยไร้รัฐไร้สัญชาติ สาม ขจัดการเลือกปฏิบัติทางเพศสภาพในกฎหมายสัญชาติ สี่ ป้องกันการปฏิเสธ สูญเสีย หรือเพิกถอนสัญชาติ อันเนื่องมาจากการเลือกปฏิบัติ ห้า ป้องกันการเกิดภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ อันเนื่องมาจากการสืบสิทธิ์ของรัฐ หก ให้การคุ้มครองแก่ผู้ย้ายถิ่นที่ไร้รัฐไร้สัญชาติ และดำเนินการแปลงสัญชาติ เจ็ด ประกันการจดทะเบียนการเกิด เพื่อป้องกันการเกิดภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ แปด ออกเอกสารแสดงสัญชาติให้กับบุคคลตามสิทธิที่พึงได้ เก้า ร่วมลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ สิบ ปรับปรุงข้อมูลของประชากรไร้รัฐไร้สัญชาติ ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ อย่างไรก็ตาม ด้วยสถานการณ์และความซับซ้อนของภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติในแต่ละประเทศที่มีความแตกต่างกัน รัฐจึงสามารถเลือกและดำเนินการตามแผนปฏิบัติการต่างๆ ไม่ว่าจะเพียงข้อใดข้อหนึ่ง หรือมากกว่านั้นก็ได้ตามความเหมาะสม และเมื่อองค์ประกอบทุกอย่างพร้อม UNHCR ได้เปิดตัวโครงการ Ibelong อย่างเป็นทางการในพศสองห้าห้าเจ็ด โดยมีเป้าหมายที่จะยุติภาวะความไร้รัฐไร้สัญชาติให้ได้ภายใน สิบ ปี ซึ่งก็คือช่วงระหว่างพศสองห้าห้าเจ็ด ถึงพศสองห้าหกเจ็ด นั่นเอง และได้มีการจัดตั้งกลุ่มเพื่อนของโครงการ โดยมีประเทศสมาชิกสหประชาชาติเข้าร่วมหลายประเทศ ซึ่งหนึ่งในประเทศที่เป็นผู้นำของโครงการนี้คือประเทศไทย ในปีพศสองห้าหกสอง โครงการ Ibelong ได้ดำเนินมาถึงปีที่ ห้า ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางของโครงการ และได้มีการจัดการประชุมระดับสูงว่าด้วยภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติขึ้น ในเดือนตุลาคม ณ กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยประเทศไทยเป็นผู้แทนของประเทศสมาชิก ในการกล่าวสุนทรพจน์ต่อที่ประชุม และประเทศไทยยังได้ประกาศคำมั่นที่จะดำเนินการเพื่อยุติภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติใน เจ็ด ประเด็นด้วยกันดังต่อไปนี้ หนึ่ง การส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาของเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติ สอง การยกระดับการให้ความคุ้มครองทางสังคมแก่คนไร้รัฐไร้สัญชาติ สาม การปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆ ที่เกี่ยวกับการพิจารณาสัญชาติ และสิทธิความเป็นพลเมือง เพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายที่ยังไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการพิจารณาสถานะ ให้สามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมและเสมอภาค สี่ การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบที่จะอำนวยความสะดวกให้คนไร้รัฐไร้สัญชาติ เข้าถึงบริการของสำนักทะเบียนได้สะดวกยิ่งขึ้น ห้า การเร่งรัดขจัดภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติในกลุ่มผู้สูงอายุ หก การพัฒนาความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมความตระหนักรู้เกี่ยวกับบทบาท หน้าที่ สิทธิ และการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการจดทะเบียนการเกิด และทะเบียนราษฎรของคนไร้รัฐไร้สัญชาติ โดยเฉพาะประชากรในพื้นที่ที่เข้าถึงยาก เจ็ด พัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศ และระดับภูมิภาคในการร่วมกันแก้ไขปัญหาคนไร้รัฐไร้สัญชาติ สิ่งสำคัญประการสุดท้ายที่จะต้องกล่าวถึงก็คือ ความเชื่อมโยงของโครงการ Ibelong กับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอส ดี จี นั่นเอง โดยเฉพาะเป้าหมายที่ สิบหกจุดเก้า ที่กำหนดไว้ว่าภายในปีพศสองห้าเจ็ดสาม จะต้องมีการออกเอกสารระบุตัวตนทางกฎหมายให้กับคนทุกคน รวมทั้งการจดทะเบียนการเกิดด้วย นอกจากนี้การยุติภาวะไร้รัฐไร้สัญชาติ ยังสนับสนุน เอส ดี จี ในเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ การศึกษา การทำงาน และการรักษาพยาบาลอีกด้วย และที่สำคัญ หลักการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ยังเป็นกุญแจสำคัญที่จะผลักดันให้ทุกประเทศ ร่วมกันสร้างสันติภาพและความเจริญให้กับประชากรและโลกของเราอีกด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับโครงการ Ibelong หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ